สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนด้วยนะครับที่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับที่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเยอะแยะมากมายนะครับแต่วันนี้ผมก็จะมีไอเทมโค้ดมาแจกนะครับสายฟรีนะครับห้ามพลาดนะครับผมได้โค้ดมานะครับผมก็ไปใช้กันนะครับแต่โค้ดนี้น่าจะไม่ได้ยกเซิร์ฟนะครับใส่ได้แค่1คนต่อ1เซิร์ฟนะครับผมเนาะแต่ก็โค้ดยกเซิร์ฟใครที่แบบ ยังไม่เคยใส่นะครับ1ครั้งต่อ1 ID นะครับก็ยังใส่ได้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้นะครับผมเนาะก็ไปกันนะครับแล้วก็จะมีโค้ดแซมๆมาให้ด้วยนะครับผมเนาะก็เอาไปให้กันนะครับสำหรับโค้ดที่ยกเซิร์ฟก็จะมีบัตรเปลี่ยนชื่ออะไรต่างๆนานานะครับสำหรับคนผู้เล่นใหม่แล้วก็คนที่แบบไม่ได้เล่นไม่ได้เคยกลับมาอะไรเงี้ยกลับมาเพิ่งกลับมาอะไรเงี้ยก็ไปใส่ได้ไปต่อยอดได้เนาะนะครับผมเนาะโอเคหลักๆก็จะประมาณนี้สำหรับแบบ ไอเทมโค้ดนะครับผมเนาะนะครับก็จะมีอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับ ขายฟรีนะครับผมก็เอาไปใส่ได้นะครับ ช่วงนี้กิจกรรมพี่เอกแล้วตอนที่ผมอัดนะครับผมเนาะนะครับประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนักนะครับผมกล่องก็จะเป็นกล่อง skin ปืนนะครับสำหรับไอเทมโค้ดที่เป็น ผมจะให้ใหม่อีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้คล้ายๆแบบ กล่อง skin ปืนแบบนี้ครับเอาไปใส่กันนะครับผมเนาะ แล้วก็มียกเซิร์ฟก็คือนั่นแหละนะครับใครที่ไม่ได้เคยใส่ก็เอาไปใส่ได้นะครับเนาะ โอเคหลังๆน่าจะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากนักนะครับผมช่วงนี้ก็กิจกรรมแบบเก่าๆกลับมานิดนึงนะครับใหม่ก็แค่ของพี่เอกตรงนี้นะครับผมอันอื่นก็ไม่ค่อยมีนะครับ มีแค่ของเก่าเลยนะครับผมเนาะโอเคหลักๆก็ประมาณนี้ครับนี่ใส่ไปครับ เจอกันครับคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ